Cyclop Thailand สวัสดีครับ
Cyclop Thailand สวัสดีครับ
ผมวิทย์ครับผม
ผมป้อม Cyclop ครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ Cyclop Clearance Sale 2020 นะครับ
ซึ่งในงานนี้นะครับ เรามีการเอาสินค้ามาลดราคาตั้งแต่ 40-60% ครับผม
เตรียมพบกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะ ก็จะมีทั้ง Spank E13 HT Da Bomb และก็อีกหลายรายการเลยทีเดียว
ครับผมนอกจากนั้นนะฮะเราจะมีอ c เซสซอรี่ที่เราใช้เกี่ยวกับจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ อีกมากมายนะครับ แล้วก็มาติดตามชมนะครับ คลิปลดราคาเรานะครับ เราจะเริ่มลงตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาครับผมเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปครับ
ครับรายการนี้เราจัดกันอยู่ 3 วันเท่านั้นนะครับ วันที่ 4 5 6 ธันวาครับ แล้วพบกันครับ
แล้วพบกันครับ เฮ้ย ป้อมลืม นี่ครับ
อะไรนะ
เราจะแจกให้กับผู้โชคดีนะครับ 10 ท่านนะครับผม
อ๋อ
ในกับคนที่ช่วยแชร์คลิปนี้นะครับ
แหวน spacer Spank ของแท้นะครับ เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาจากอเมริกาครับ
ไปซะแล้วป้อม งานคงหนักมากเลย